สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู่สงวนศักดิ์นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ วันนี้มารีวิวรถนะครับ ของลูกค้าจังหวัด ชัยภูมินะครับคันนี้อยู่อำเภอ อำเภอเมืองนะครับคันนี้จังหวัดชัยภูมิอำเภอเมืองนะครับ คันนี้เป็น Hino Mega เจ โอ แปด ซี นะครับสองร้อยสิบ หกสูบนะครับปั๊มสายนะครับหกสูบปั๊มสายแล้วก็ ราคานะครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับตอนนี้ราคาก็ ราคากำลังสวยงามครับตกแต่งแบบนี้เรียบๆฝาข้างมีเนียม อ่ะเดี๋ยว มาตรงนี้กันครับอันนี้ก็รถคันนี้ขึ้นสไลด์ เย็นวันที่สิบเจ็ดนะครับขึ้นสไลด์เย็นวันที่สิบเจ็ดไปถึงสิบแปดเช้านะครับ อันนี้เราก็เตรียมให้กับลูกค้านะครับขนมเปี๊ยะหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆนะครับ ผลไม้สดนะครับสดๆเลยหนึ่งตะกร้า กล้วยไม้พวงมาลัยนะครับแบงค์ร้อยเก้าใบนะครับ เลขสิริมงคลนะครับที่เรา มอบให้กับลูกค้านะครับทุกท่านนะครับราคาไหนเราก็ให้ทุกคันนะครับแบบนี้ ด้านหน้าก็มี กันชนนะครับแก้ม กันชนแก้มกระจังหน้าตัวใต้กระจกนะครับที่ครอบใบปัดน้ำฝน แล้วก็ด้านขวานะครับกาบข้างประตูนะครับครอบมือเปิด ตัวต่อแคปนะครับแล้วก็นี่บันไดของอู่สงวนศักดิ์นะครับ แข็งแรงแน่นอนครับเหยียบได้ครับ อันนี้ก็ พับหลบมุมมาแล้วครับ เรามีตัวกาบตัวนี้ครับ แล้วกันศาสตร์นะครับเป็นเลส อ่ะแล้วก็เป็นมาต่อด้วยกระบะนะครับกระบะคันนี้ยาวสามเมตรห้าสิบ เสาสูงเก้าสิบห้านะครับ ฝาข้างมีเนียม แล้วก็ระแนงสามไม้นะครับหนึ่งสองสามนี่อันนี้เรียกระแนงสามไม้นะครับ แล้วก็ราวข้าง กันหมากันครับเรียกเขาเรียกกันหมา เป็นยึดกับกระบะนะครับอันนี้เป็นยึดกับกระบะ ท่อตัวเอสนะครับ แล้วนั้นเป็นเพจอู่นะครับ ต่อไปซื้อรถ มือสองหรือยังไงก็ มีเพจแปะทุกคันครับ ลวดลาย ตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มแล้วก็ลวดลายตัดกันดีครับ อ่ะเดี๋ยว มารีวิวข้างหลัง นี่ครับทรงมันจะรับกันพอดีนะครับ สามเมตรห้าสิบ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ เป็นบังฝุ่นหลังสองแผ่นนะครับ บังฝุ่นหลังเป็นสองแผ่นนะครับไม่ใช่แผ่นเต็มสองแผ่น ไฟท้ายยึดกับคัสซีนะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายแบบเปิดได้นะครับนี่เดี๋ยวเราสับตัวนี้ลงมานะครับก็พับออกอ่าลงมาได้นะครับ เพลาดันหลังนะครับใส่ให้เรียบร้อย เหล็กตันนะครับ ตะขอดึงหลังนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นของนอกนะครับตะขอดึงหลัง อ่ะเดี๋ยวตากล้องถ่ายให้เขาดูก่อนนะครับ ทรงหุ่นทรงกำลังดีครับ คันนี้ถังทรงจะสวยนะถังเป็นน้ำมันร้อยห้าสิบลิตรนะครับ ทรงเนี่ยทรงสวย อันนี้เขาติดรถมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผม เริ่มคันนี้คันแรกเลยเดี๋ยวผมยก ยกหัวให้ดูดีกว่า ให้ดูเครื่องฮะ เอาอ่า อันนั้นแอบ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมขึ้นดัมให้ไว้ก่อนนะครับ กระบอกดัมสี่ตันนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยว ดูก่อน คัสซีสีดำนะครับ อันนี้อย่างอันเนี้ย อ่ะผมพ่นอันเนี้ยอ่ะแต่บางลูกค้าบางคันก็แจ้งผมได้นะครับว่าไม่พ่น ชุดถังลมก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ใส่ให้ทุกคันนะครับ ช่วยได้ครับ เนี่ยครับเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ อันนี้เป็นเครื่องแบบไม่มีโบโทโบนะครับ ก็คนนิยมใช้ครับแล้วแต่ครับใครจะใช้ปั๊มสายคอมเร็วนะครับ ผมมีหมดครับ ผมขายหมด ดีทั้งดีทั้งสองแบบครับเพราะทุกวันนี้คอมเร็วช่างถึงหมดแล้วนะครับ ลูกค้าชอบปั๊มสายผมก็มีชอบคอมเร็วผมก็มีนะครับ
เดิมแฮงคันนี้
นี่อากาศร้อนครับ
อันนี้กระบะอะไรกว้างยาว
ยาวแจ้งไปแล้วสามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบ
กว้างสองเมตรสิบสองนะครับ
สามเมตร
เดี๋ยวทวนให้อีกรอบครับ เนี่ยเดี๋ยวตากล้องยืนนู่นให้เห็นด้านข้าง คันนี้นะครับเป็น อ่า Hino Mega นะครับ ตกแต่งแบบนี้เลยราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เครื่อง เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ นะครับ หกสูบปั๊มสายนะครับ อันนี้เป็นปั๊มสายอ่ะ แล้วก็ตกแต่งตามภาพนะครับ แล้วก็กระบะยาวสามเมตรห้าสิบ ฝาข้างปีเนียมนะครับ อ่า เสาสูง เก้าสิบห้า ระแนงสามไม้นะครับ สเปคเนี้ยเนี่ย
ออกอะไรไม่ขึ้นเลย
ใช่ ภายในเดิมๆครับอันนี้ไม่ได้ มีหุ้มเบาะหุ้มอะไร
เบาะเดิมเลย
ครับเนี่ย อย่างอันเนี้ย ลูกค้าคันเนี้ยลูกค้ามาจองเองเนี่ย อย่างอันเนี้ยเป็นเป็นกาวเป็นคราบครับเอาไม่ออกครับ ลูกค้าก็เข้าใจครับ เป็นเพราะเป็นรถ ประกอบนอกครับ บางคันใหม่ก็คือใหม่เลย อันนี้ลูกค้าเขาทราบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้ขึ้นสไลด์นะครับ ประมาณห้าโมงเย็นก็ขึ้นแล้วครับ ก็ติดตาม ผลงานของอู่สงวนศักดิ์ได้ในช่องทางเพจนะครับ Facebook อู่สงวนศักดิ์นะครับ ช่อง TikTok ก็อู่สงวนศักดิ์เหมือนกันนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด สาม สาม เก้า เจ็ด นะครับ เบอร์โทรสำรอง ศูนย์ หก สอง หก ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ เก้า นะครับ ชอบอ่ารุ่นไหนราคาไหนนะครับ หรือจะต่อกระบะแบบไหนก็โทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คันหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ